เตรียมพบกับอีกขั้นของยนตกรรมสุดยอดของอนาคต และเตรียมพบกับเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในชีวิตของคุณ ไปกับ AION V พร้อมให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ก่อนใคร สิทธิ์มีจำนวนจำกัดช้าหมดอดแน่นอน สนใจติดต่อเซลล์นั้นได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ หก เบอร์นี้เบอร์เดิมเลย และทีมงานคุณภาพของเราพร้อมให้บริการทุกท่านแล้วนะครับ สนใจลงทะเบียนขอรายละเอียดตามช่องทางของโพสต์นี้ได้เลย และคนไหนสนใจสามารถจองแคมเปญ เก้าสิบเก้า บาทนี้ ที่จะได้มาต่อที่ หนึ่ง คือส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท ต่อที่ สอง คือของขวัญแบบ Exclusive จาก AION และต่อที่ สาม จะเป็นบัตรเข้าชม Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้ หนึ่ง บัตรต่อของขวัญ หนึ่ง ชิ้นนะครับ